สบายดี สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ สาวหล้าน้อยก็สิพา FC เบิดทุกคนมาหาทางน้องพอลล่าเพิ่นเนาะ ซึ่งสาวหล้าน้อยนี่ก็บ่ได้มาหาทางน้องนี่นะเป็นเวลาโดนนานแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ว่าซั่นซะ คือทางน้องเพิ่นก็ได้พักเรียนเนาะ สาวหล้าน้อยก็เลยแวะมาหา หรือว่ามาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นหั้นแหละทุกคนเลย เป็นจั่งใดเนาะทุกมื้อนี้ คนโอ้คนลมเรื่องหัวใจ พอสิมีคร่าวๆแบบว่าสิออกมาปิดใจแล้วบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ อันนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนเลย ก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานเนาะ สิเข้าไปโอ้ไปลม เข้าไปสอบถามน้องพอลล่าเพิ่มเติมเนาะ ว่าทุกมื้อนี้เป็นจั่งใดเรื่องหัวใจเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อ แล้วสิ่งที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อ เพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะ โดย สบายด
สบายด
สบายี
สบายดีี
สบายดีทั้งน้องพอลล่าเนาะ
โดย
โดย
แต่โดนแล้วบ่
แต่โดนแหละเนาะ
ได้มาพ้อกันเนาะทุกคน
หลายทิศเติบเนาะ
<laughs> คือว่าผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่า มีออร่าขึ้นกว่าเก่าว่าซะ
โดย
เข้ากับชื่อเนาะพอลล่าทุกคนธรรมดา
<laughs> โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหล้ามื้อนี้
นี่แหละ
กินแล้ว
ได้หยังเดกิน
แกงป่า
แกงปลา
แกงปลาเนาะทุกคน
ซื้อเอาบ่
แม่น ลุงเอามาให้
โดย มื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปทางใด
แม่น
นี่ก็เป็นวันเสาร์เนาะวันพักเรียน
โดย
เดี๋ยวสิขอถามย้อนหลังแหน่จักหน่อยเพราะว่าเรามาในคลิปนั้นก็ ทางน้องบอกว่าเสังพักเรียนเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดการเสังพักเรียน เอามียิ้ม
<laughs>
ประมาณกลาง
ประมาณกลางบ่รู้คะแนนแล้วบ่
เพิ่นยังบ่ได้จัด
ยังบ่ได้จัดบ่ อ๋อเป็นจั่งใดความกดดันในการเสังรอบนั้น
ธรรมดา
ธรรมดาบ่
<laughs>
ว่าสิมาอัปเดตตั้งแต่มื้อ ยังพักเรียนพู้นแหละบ่มีเวลามาหั้นนะ
อืม
ก็เลยมามีโอกาสมาในมื้อนี้ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ
แม่น
บ่มีปัญหาหยังตกข้องหยังทุกคน
โดย
ถ้าแต่ผักเห็นซองเนาะบัดนี้นะ
เรื่อง โดย
เรื่องการเรียนเนาะ
เรื่องการเสังพักเรียนก็ สิเข้าสู่เรื่อง ของหัวใจเนาะทุกคน
<laughs>
มื้อนี้ เป็นแนวใดแล้วเนาะว่าซั่นซะ
โดย
สำหรับหนุ่มๆมีแบบหน้าใหม่เข้ามาอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
แม่น
อืม โดยโดย
แล้วคุยทุกมื้อเดะซะมีอยู่บ่
ฮะ
คนคุยอยู่ทุกมื้อนี้นะ
ก็มีอยู่
มีเป็นคนเก่าๆแม่นบ่
โดยโดย
อาจจะมีเสียงรถรบกวนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่แคมป์ทางเสียงรถมันหลายมื้อนี้ทุกคนเลย
โดย
แล้วก็แรงพร้อมขอโทษขออภัยนำเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงหยังก็ แบบว่าอันคนหน้าใหม่นี่บ่มีแม่นบ่
บ่
โอ้ เป็นจั่งใดอะคุยกับคนปัจจุบันนี้หรือว่าคนเก่าๆที่คุยที่ผ่านมา อยู่ในระหว่างใดแล้วเดี๋ยวนี้ แบบความสัมพันธ์อ้ายน้องหรือว่าแบบ
<laughs>
อ้ายรักบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
<laughs> เออทางน้องเพิ่นยิ้มเนาะทุกคน
แบบ อ้ายรัก
อ้ายรักแม่นบ่
แม่น
อืม
อืมโดยโดย แบบว่าสู่แฟนนี่ยังบ่
แบบอ้ายรักที่รู้ใจ
อ้ายรักที่รู้ใจส่ำนี้ก็พอแล้วสาวน้อย
<laughs> โ
โดยเจ้าบ่จะฮู้
อา
ดยโดย
ไปเป็นหลายเนาะโดย
อา
เออเออๆลงได้ที่รู้ใจเนาะ
น้องเว้า
เพราะว่ามันก็
โดย
อิหยังเขาเอิ้นว่าความในใจเนาะมันยังบ่ชัดเจนพอ
โดย
หรือว่า
โดยโดย
ต่างฝ่ายยังบ่มั่นใจในตัวกันเนาะ ก็อยู่ในระหว่างอ้ายรักที่รู้ใจไปก่อนทุกคน อา
โดย
<laughs>
<chuckles>
โดยโดย
คำว่าอ้ายรักที่รู้ใจนี่คือสิคุยกันมาโดนแล้วเนาะ
โดย
แม่นบ่รู้จักกันมาโดนแล้วว่าซั้นซะ
โดย
หรือว่าตั้งแต่เปิดใจครั้งแรกแม่นบ่
แม่น
เพิ่นจึงว่าถึงขั้นว่ารู้ใจหรือว่า นิสัยใจคอกัน
โดย คือทุกมื้อนี้ก็ยังลมกับเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
และสมมุติว่าทาง FC ของเอื้อยนี่นะเพิ่นอยากโอ้อยากลมนำเจ้านี่ก็คือยังได้อยู่บ่
ยังได้
อา
ได้คือเก่าเนาะ
โดยโดย
อืม
คือ เราก็อยากให้โอกาสหลายๆคนเนาะ
โดย
เข้ามาโอ้มาลมเบิ่ง คันว่าแม่นบ่แม่นก็บ่ว่ากันเนาะน้องหล้า
โดย
โดยโดย
คนเราคันบ่เปิดใจคุยกันก่อนจะบ่รู้เนาะว่าแม่นหรือบ่แม่น
โดย
บ่อยากให้จินตนาการเอาเองว่าเอ้ออ้ายนี่บ่เหมาะกับน้องผู้นี้หรือว่าน้องผู้นี้บ่เหมาะกับอ้ายเนาะบ่ให้จินตนาแบบนี้ต้องให้แบบ
โดย
พูดคุยเบิ่งก่อนว่านิสัยเราอาจจะตรงกันก็มี แต่ว่าปัจจุบันนี้
แต่ มีอยู่เนาะ
ทางน้องนี่ มีแบบคนคุยโอ้ลมแชตแต่ละมื้อละมื้อนี่ หลายคนบ่
บ่มี
บ่มีบ่มีคนเดียวนำบ่
แม่น
อื
<laughs>
ม
โดยโดยเออ
มีแต่อ้ายรักที่รู้ใจเนาะทุกคน
โดย
<laughs> <laughs> คือทาง FC ของเอื้อยนี่นะเพิ่นก็ว่าโอ้ทางทีมงานของสาวหล้าน้อยไปถ่ายทำน้องพอลล่าก็ได้เทื่อน้องพอลล่าคือเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะแต่ละคลิปเพิ่นว่า
เป็นแนวใด
ก็เยอะน้องๆเพิ่นเว้าแน่เนาะ
<laughs> โดยคือยังอายอยู่บ่หรือว่าเป็นแนวใดน้องหล้า
แม่น ยัง
<laughs> เพิ่นว่าน้องก็ยังบ่ทันชินบ่ยังบ่กับการสัมภาษณ์ว่า
หนึ่งเด้อ
คือเห็นแต่รอยยิ้มอะเนาะ
หนึ่งอาจจะยังบ่ทันชินหรือว่าข้อสองอาจจะเป็นแบบว่าน้องมีบุคลิกแบบนี้
โดย
นิสัยแบบนี้การเว้าการจาแบบนี้เนาะมีสองอย่างนี้
<laughs>
แต่ว่าเราเองก็บ่ทันรู้เนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยอยู่กับน้องเพิ่นตลอดเวลา
โดยโดย
มายามใดน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้พูดคุยแบบนี้แต่ว่าในความยิ้มนี่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยทุกคน
มีแต่ยิ้มตลอด
โดยโดย
ในรอยยิ้มเพิ่นน่ะยกให้เป็นที่หนึ่งเลยทุกคนเลย
คันถ้าเรามีถามน้องเพิ่นก็มีแต่ยิ้มเนาะ
<laughs> โดยโดย
บาง
จนว่าทีมงานเราเกือบเบิดคำถามเนาะ <laughs> โดย
เอิ้นว่าอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของน้องก็ได้เนาะแม่นบ่แบบนี้นะ
โดย
อนาคตต่อไปก็สิให้เป็นอยู่บ่น้องหละสมมุติว่ามีชู้มีแฟนมีครอบครัว
อันนี้ก็ยังบ่รู้
<laughs>
เอิ้นว่ามันต้องมาจากสถานการณ์เนาะ
โดย <laughs>
ว่ามันมาแบบใดที่จะให้เราออกต้องอารมณ์เสียหรือว่ามีอารมณ์แบบอยากร้าย
โดย
อันนี้คือเรื่องสมมุติว่าอนาคตข้างหน้าเนาะทุกคน ก็ให้ทุกคนลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าน้องพอลล่านี่ร้ายคนเป็นบ่หรือว่าบ่เป็นเนาะทุกคน
โดย <laughs>
ก็ออกความคิดเห็นใส่กันเนาะ
อืม โดยโดย
ตั้งแต่เปิดใจตั้งแต่ต้นมาจนฮอดมื้อนี้เนาะมีแล้วบ่แบบคนมาเล่นมาเยี่ยมมายามนำ
ยัง
ยังบ่
แม่น
อืมคันว่าเพิ่นมานี่ก็ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ต้อนรับ
อืมโดยๆแต่ว่ายังบ่ทันมีไผมาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
คืออ้ายรู้ใจนี่ก็เพิ่นได้บอกบ่ว่าอยากมาเยี่ยมมายาม
เพิ่นยังบ่ได้บอก
อา อาๆคือเพิ่นยังบ่ได้บอกเนาะเรื่องว่าสิมาเยี่ยมมายามทางน้องพอลล่า
แม่น
อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมอยู่บ่
อยากให้มาอยู่
อยากให้มาอยู่เนาะ
<laughs>
แบบ สิได้รู้จักใบหน้าหน้าตารูปร่างกันเป็นแนวใด
โดย
เวลาไปหั้นไปนี่พบพ้อกันสิได้จื่อกันง่ายเนาะแบบว่าทักทายสบายดีกัน
โดย
ว่าซั้นซะ
<laughs>
อันนี้เราผ่านหยังโซเชียลคุยผ่านวิดีโอมันก็บ่ชัดเจนเท่ากับเห็นต่อหน้ากันเนาะ
แม่น
ก็เห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่น้องหละ
เห็นอยู่
อืมอือๆแสดงว่าเพิ่นก็ อายุประมาณเท่าใดน้องหละบอกได้บ่
50
50
เยอะ
58 ประมาณนี้แหละ
อา
โอ้โฮ
ประมาณ58อืมอือคือน้องหล้านี่บ่ได้ติเรื่องอายุเพิ่นบ่
บ่
เออย้านว่าเนาะแบบว่า
เขาคุมื้อนี้เนาะอายุมันเป็นเพียงตัวเลข
แม่น
โดย
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือภายในและจิตใจเราเนาะ
แม่น
ว่าเป็นแบบใดหั้นนะ บางทีเราเอาอายุ
โดย
หรือว่าลมยกตัวอย่างคือลมแล้วก็คบหาเนาะแบบว่าบ่าวสาวแบบอายุรุ่นเดียวกันเบิดมันจะมีไฟอยู่ในใจได้บัดนี้ผู้ชาย
อือ
มีความใจร้อนหรือว่ามีความคิดที่อยากลิ้นแบบลิ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือว่าอาจจะร้ายเราหรือว่าทุบตีเราเนาะ เพราะว่าคลิปหลายคลิปผู้หญิงผู้ชายตีผู้หญิงมันมีหลายเดี๋ยวนี้
แม่น
โดย
โดยเฉพาะวัยรุ่นคือกันนี่แหละ แต่ว่าเรื่องอายุนี่ถ้าหากว่าเพิ่นอายุหลายแต่ว่าเพิ่นมีนิสัยแบบเป็นผู้ใหญ่รักแพงเราเอ็นดูเราคือพ่อกับแม่เราเนาะ
อืม
โดย
มันจะดีต่อชีวิตเราแล้วก็อนาคตข้างหน้าเราคือกัน เราต้องเลือกแบบคนที่จิตใจเนาะจิตใจดีมีน้ำใจหรือว่าเมตตา
โดย
มนุษย์มนานำกันหรือว่ารักแพง แบบนี้ดีที่สุดแล้วแหละ
โดย
โดย
บางคนจะว่า บางคนคนของข้างบ้านยกตัวอย่างเนาะ ผู้นี้เนาะคือว่า ลมหาผู้เฒ่าแท้หรือว่าคนอายุหลายแท้กว่าคนยังน้อยเนาะก็บ่ให้หัวซาเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเว้าไปเราเลือกชีวิตเราเราเลือกเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าสิเอาแนวดีหรือแนวชั่วเนาะเข้ามาในตัวเราเรามีสิทธิ์เลือกถ้าหากว่าสิ่งนี้ดีเราก็สามารถเลือกได้คนอื่นจะเว้าใดก็ช่างเขาเพราะว่าเขาบ่ได้หาเลี้ยงเรา
อืม โดย
แม่น
โดย
เราก่อนอื่นเราก็แรกๆเราต้องปรึกษากับพ่อกับแม่ก่อนเนาะครั้งแรกอันดับแรก
แม่น
อืม
เลยตัวนี้
คือทางแม่เพิ่นก็รู้บ่
ถ้าว่า
เพิ่นก็รู้
เออ เพิ่นว่าแนวใดเนาะทางแม่
เพิ่นบ่ได้ว่า
<laughs> ก็คือเต็มใจเนาะ อืม แล้วแต่น้องพอลล่าแม่นบ่
แม่น
อา
คือว่าเนาะทางแม่เพิ่นก็อาจจะตัดสินใจยังบ่ได้เพราะว่าทางแม่เพิ่นเองก็ยังบ่เห็นตัวตน หรือว่าเห็นตัวจริงเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
หรือว่านิสัยเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเรือนนี่บุคลิกเพิ่นการเว้าการจาหรือว่าการไปการมาเพิ่น จะแบบใดทางแม่เองก็อาจจะตัดสินใจยังบ่ได้ต้องให้ทางเพิ่นนี่เห็นตัวจริงก่อนว่าบุคลิกเพิ่นคำเว้าคำจาเพิ่นนี่สิคือบ่กับคุยลูกสาวในโทรศัพท์เวลามาหาแม่เป็นตัวจริงเนาะเพิ่นน่าสิตัดสินใจได้ในตอนนั้น
โดยโดย
โดย
แต่ว่าเรื่องมาหานี่คือเพิ่นยังบ่ได้บอกเนาะ
แม่น เพิ่นยังบ่ได้บอก
อา มีแต่ว่าคุยกันไปเรื่อยๆแม่นบ่
บางทีเพิ่นจะเซอร์ไพรส์ตอนวันวาเลนไทน์ก็มี
แม่น
<laughs>
<laughs> บางทีเพิ่นจะมาตอนนั้นก็มีนะ
เออ
14 กุมภานี่เนาะ
เดือนนี้ก็เดือนกุมภาแล้วเนาะทุกคน
โดย
สิมารอเบิ่งว่าของขวัญน้องพอลล่าอยากได้หยังสิมีหยังเนาะทุกคน
อืม
เพราะ
<laughs>
เพราะว่าวันที่14ก็ใกล้จะมาฮอดแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอาจจะ
นี่ก็นับสามเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้นับสามได้มื้อนี้
ก็ประมาณยังเหลืออยู่จักมื้ออันนี้ยังเหลืออยู
นับสามนับ
ยัง 11มื้อเนาะทุกคน
่ แม่น
อืม เพิ่นได้บอกอยู่บ่น้องหล้า
<chuckles>
เพิ่นบ่ได้เว้า
ยังบ่ได้เว้าหยังแม่นบ่
<chuckles>
แม่น
14กุมภาคันเว้ามันจะบ่แม่น14กุมภาทุกคนเพราะว่า
บ่ แนวนั้น
โดย
14 กุมภามันเป็น
บ่
เพิ่น
วันเซอร์ไพรส์
เอ
โดย เพิ่นก็ต้องเป็นมาเซอร์ไพรส์
อบ่
มันต้องเซอร์ไพรส์
ตื่นเต้นแทนน้องเนาะ <chuckles>
อาจจะเป็นดอกไม้บ่ช่อใหญ่ๆงามๆเนาะ
เออๆ ตื่นเต้นแทนสาวโสดหั้นนะ
โดย ตื่นเต้นแทนเนาะ
<laughs> เพราะว่า 14 กุมภามันเป็นวันเซอร์ไพรส์ทุกคน
เออ เจ้าได้สะสนุก
ข้อยไม่ได้ข้อย <chuckles>
หายกันแล้วบัดนี้ <laughs>
<chuckles>
<laughs>
ก็ดีใจนำน้องเพิ่นนี่แหละตื่นเต้นแทนแหล้ว
โดยโดย อืม
เคยบอกอ้ายเพิ่นอยู่บ่ว่า14กุมภานี่น้องอยากได้ของขวัญแบบนั้นแบบนี้เด้อหั้นนะ
ยังบ่ได้บอก
ยังบ่ได้บอกก็มีในใจอยากบอกอยู่บ่ ความคิดไว้อ้ายบ่ให้บอกในคลิปดอกแต่ว่าคิดไว้ในใจมีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะมีก็ลองไปปรึกษากับอ้ายเพิ่น
โดยโดย
บางทีอ้ายเพิ่นอาจจะบอกว่าเอออ้ายบ่มีให้ดอกแต่ว่า คำพวกนี้เนาะมันจะเป็นแบบว่าพวกที่อยากมาเซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นอ้ายบ่มีให้ดอกอ้ายบ่เคยให้ไผ
แม่น เอ
ก็คือแสดงว่าแบบว่าเพิ่นยังมาเซอร์ไพรส์น้อง <chuckles>
อ อาจจะเป็นคำเซอร์ไพรส์ก็มีเห็นหลายคนทุกคนเลย
โดย
อืม บ่หยังเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาใจช่วยแล้วก็ช่วยเชียร์เนาะ
โดย <chuckles>
ว่า14กุมภานี่น้องพอลล่าต้องมีรางวัลหรือว่าของหยังมาเซอร์ไพรส์เนาะทุกคน
ต้องเสียแล้วแหละงานนี้ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าทางเราเองเนาะก็คุยแต่เพิ่นผู้เดียวหั้นนะเราก็ต้องมีรางวัลแบบ
โดย
อิหยัง แสดงความจริงใจเนาะหรือว่ารักแพงให้กันและกัน
โดย โดย <chuckles>
คือจุดนี้เนาะทุกคน
คือทางเพิ่นก็ยังบ่ได้บอกให้น้องนี่แบบว่าปิดใจบ่ <laughs>
ยัง
โดย เออทุกคน
เพิ่น
เออ
คือว่าเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะเข้าใจในน้องนี่ก็ยังอยู่ในวัยเรียน หรือว่าอยู่ในวัยวัยรุ่นเพิ่นก็อยากให้น้องนี่ศึกษาเบิ่งให้ละเอียดละออนเนาะ เพราะว่าสิเราสิอิหยังเปิดความรู้สึกแล้วก็เปิดใจให้กันซึ่งกันและกันให้รับรู้ว่าเออน้องนี่เป็นคนแบบใด
โดย
ในความเป็นจริงนิสัยใจคอต่อไปสิเป็นแนวใดเนาะเพิ่นก็ให้น้อง ลองทบทวนเบิ่งใหม่อีกที ก็คือเพิ่นก็บ่ได้เร่งรีบเนาะ
โดย แม่น
นี่แหละการคบหา รู้จักกับผู้ใหญ่มันจะดีแบบอย่างแบบนี้แหละเพราะว่าเพิ่นบ่เร่งรีบเราแล้วก็ เพิ่นมีการบังคับหยังอยู่บ่
บ่
บ่มีแม่นบ่ คืออิหยังก็บ่มีข้อแบบบังคับหยังเลยแม่นบ่
บ่ บ่มี
อืม
นี่แหละเหตุผลที่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคน ถ้าหากวัยรุ่นเนาะเออ
โดย
ไปนี่ได้บ่บ่ได้ห่วงเด้ <laughs> อันนี้เว้าพื้นวัยรุ่นเนาะอันนี้เว้าพื้นว่าที่เราก็เคยเจอกันมาหั้นนะ
<laughs> โดย
อาจจะมีแบบความห่วงกันแต่ว่าผู้ใหญ่นี่เพิ่นอาจจะเข้าใจ เพราะว่าเพิ่นเองก็เคยผ่านประสบการณ์มาจุดนั้นแล้วคือกัน
โดยโดย
เอ้ามานี่แม่ไปทางใดมื้อนี้น่ะ
แม่อยากเต้าบัดนี้
หยัดเตาอีกบ่
อื
ไปยัดเต่ามานี่นะ
ม
งานประจำของเพิ่นเนาะทุกคน
โดย คือน้องพอลล่าก็อยู่ร้านขายเครื่องคือเก่าเนาะ
แม่
บ่ได้ไปดิ้นนำหมู่นำคู่
ขาย
บ่ได้ไป <laughs>
อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกคนนี่แหละที่ห้อยอยู่นั่นหรือว่าทางนอกเป็นซุ้มขังเป็ดขังไก่แล้วก็อาจจะเป็นอิหยังอะนะบ่อนใส่น้ำไก่น้อยหรือว่าแนวใดแหละ
โดยโดย
โดย
<laughs> เนาะ
<laughs> อืม
ผู้ใดผ่านมาเนาะ
โดยโดย
FC หนุ่มลาวเราก็ผ่านมาแล้วก็อุดหนุนช่วยน้องเนาะทุกคนเพราะว่าน้องนี่ก็ขายจุดนี้ก็เป็นทุนการศึกษาในการเรียน
โดย
เพราะว่าเพิ่นนี่ ขออนุญาตว่าเนาะเพิ่นบ่มีพ่อเนาะก็มีแต่แม่หาเลี้ยงว่าซั่นซะ
แม่
ผู้ใดผ่านมาก็อุดหนุนถือว่าช่วยเหลือในการทุนการศึกษาทางน้องเพิ่น
อืม
ถือว่าน้องเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะเพิ่นจะ
โดยโดย
สร้างความฝันให้เป็นจริงนะทุกคนเด้อ เราจะลุ้นอีกทีว่าน้องพอลล่านี่จะประสบความสำเร็จบ่ในการจะเป็นสาวตัดหยิบเนาะทุกคน
<chuckles> โดย โดย มื้อนี้ก็เนาะ
โดย
ทางเอื้อยก็บ่มีหยังหลายน้องหละ มาอัปเดตให้
โดย
FC เพิ่นหายคิดฮอดคิดถึง
ด้วยความ คิดฮอดคิดถึงเนาะที่มาในมื้อ
โดย
<chuckles>
นี้ก็อยากขออวยพรให้น้องพอลล่าเนาะ
โดย
คุยกับไม้เพิ่นก็ขอให้มีข่าวดี14 กุมภานี่ก็ให้มีแบบเซอร์ไพรส์
<chuckles>
โดย
ทางเรานี่ก็เพราะว่า 14วัน14
โดย
กุมภาเป็นวันเซอร์ไพรส์เนาะวันแห่ง
โดย
โดย
ความรัก
แม่น
แสดงรักแพงต่อกันอ้ายและน้องเนาะทุกคน
แม่นๆโดย
โดย
โอเคสำหรับที่นี้ก็ทางทีมงานน้าอ้ายก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยสบายด
สบายดี
สบายดีี